แล้วพี่ยังต้องไป
เออกันหลังเราไม่ได้ส่งไปอยู่
แต่ว่า
เราจะปิดประตูตีแมวนะคะทุกคน เราจะปิดประตูตีแมวนะคะ
แม่ดอกฟ้าสวยงามกว่าทำมาแล้ว หัวใจ
แม่ดอกฟ้าสวยงามกว่าใครนี่หรอว่าอะไร
ก็
ต้องลองสิวะ
มาหาลอยเขา <laughs> ร้องเพลงหมุนตัวอย่างดีแมว โอ้ว่ามันถ่ายคลิปเนาะ
ก็ถ่ายคลิปลาแต่ว่าเพิ่นบันทึกไว้ถาแล้ว
ว่า
อืมเพิ่นบันทึกไว้ถาแล้ว
<laughs> เฮ็ดบาปข่อยรอ <laughs> เหมือนกันเลยความรอเป็นกลายเป็นคนตลกก็ทันทีเลย
ทุกคนคะตามไปดูในอ่า เฟซบุ๊ก ของเบสละกันนะคะเพราะนันจะเลิกไลฟ์แล้วค่ะ ก็เลิกถ่ายแล้วหรอคะโอ้ยังค่ะยังไม่เลิกค่ะ โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวเจอกัน
ถ้ากดถ้ากดอันนี้รัวๆมันจะค้างนะครับผม แล้วก็ค่อยๆกดกันมานะ
<laughs> แต่ลิโตนแดกกดเลิกมาเลย
สวัสดีนะครับสวัสดีนะสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
สองพันแล้วไม่เป็นไร
เจอกัน เฟซบุ๊ก ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะสายแนนโพงามค่ะ
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
นี่แจ้งผลมัน แจ้งผลเนาะ
ก็เธอมาจุ๊บจุ๊บเสียงฮัลโหลหน่อยจุ๊บจุ๊บ
เมื่อกี้พอดีแล้ว
ใจมันเต้นดังตุ๊บตุ๊บคิด
พอดีเราเพิ่งไปถ่าย บันทึก คอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งที่สามมานะครับ บอกได้เลยว่าครั้งนี้เต็มอิ่มจุใจนะครับผม ทั้งสองวันเลยครับ บัตรราคาเท่าเดิมนะครับ ห้าร้อยห้าร้อยเด้อ สวัสดีครับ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  ให้ถึงพ่อเบสนะ เอาหน้าเข้ามาสิ
ว่าเธอน่ะเก่ง
หน้าเข้ามา
และยังไง ฮะ
เอาหน้าเข้ามาดู มันไกลไปปะ
ฉันรู้ว่าเธอน่ะเก่งและยังเธอเธอเอามาใกล้แบบนี้ฉันก็ต้องอยู่ชิดใกล้เธอที่เอาออกไปอีก
มันไกลไป มามันไกลหัวก็เลยยับเข้ามา
มันบอกไกลดอกเอานี่มานี่เอาหมีมานี่ โอ้ยแล้วทำไมไม่รู้จัก มันมาแบนหรอกพี่ของเนี่ยน่ะ เธอนั่งทับเรานั่งทับทำไม
อย่างคือง้อแง่ถึงเป็นไดนอนบ่อิ่มบ่ถึงใด
น้องทับ
ยายเจ้านี่
ดูเลมอนน้องฉันเชื่ออะไรเนี่ย
<laughs> สี่พันแล้ว
รู้แล้ว
สวัสดีครับพี่ลูกน้ำจากสามแม่ลายด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะพี่ลูกน้ำ ไอ้ชนแก้ว
เอา <laughs> รู้โยแกนโอ้ฟ้ามือ
ยุ่งครับยุ่ง
ฝากติดตามด้วยนะครับคอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งที่สามของเรานะครับวันที่เท่าไหร่ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะคะทุกคนค่ะ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหม
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ใช่ค่ะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ตุลาคมนี้นะคะฝากทุกคนด้วยนะคะโอ้ยมันน่าสดเกินไปอ่ะมันไม่ได้
มันสุดตรงไหนเนี่ยนี่เบิ้งดูหุ่นอ่ะปากแดงใจวายกินคืนสุดเอง
เธอรู้ไหม เธอรู้ไหมว่า ฉันใส่ต่างหูข้างเดียวข้างเดียว <laughs> ฉันใส่ต่างหูข้างเดียวเด้อฉันมันจะคิดพอ
เอาอย่างเนาะเอาผมลงอยู่มันดิ
เอาผมลงไม่ตอนถ่ายคอนเสิร์ตนั้นถ่ายแนนแนนแนนใส่อันนึงไงข้างบนอ่ะมันจะเป็นอันไม้กางเขนอ่ะ
อ่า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 
แล้วไปที่นี่พ่อเล่นละครมันวะ แน่นนั่น เออนั่นแหละแน่น
เราจะไม่สปอยเยอะนะครับว่า
เออเออนั่นแหละเอาแนนก็ยังไม่ได้บอกว่าอะไรเลยเธอแต่พูดเธอร้อนตัวทำไม
อะไรเรา
เธอร้อนตัวทำไม
เราไม่ได้มีการเล่นละครทั้งซะหน่อย
เอานั่นก็ไม่ได้ว่ามีเล่นละครก็ไม่มีเล่นละครหรอกนั่นแหละนั่นก็เลยใส่ต่างหูมาอันนึงแล้วทีนี้อีกอันนึงลืมลืมถอดไงถอดอันเดียวแล้วอีกอันนึง มันเป็นอย่างวะ มันก็สิมีอันเนี้ยเนี่ยใสๆอยู่ข้างเดียวอีกข้างนึงก็จะบ่เห็นอ่ะ
เออยังไปตัดต่อ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยคอมเมนต์รวมมากเลย สวัสดีนะครับผมได้ห้าพันแล้ว
สวัสดีค่ะมือนี่เช็คอินอยู่มองนี่นะแต่เห็นโพสนี้ก็รีบมาซะ
เอ้ยไม่ใช่อะไรหรอกที่อยากที่อยากไลฟ์ สวัสดีห้าพันนะครับผมที่อยากไลฟ์เฟซก็คือว่า อยากไม่เคยไลฟ์คู่กันในเฟซแบบ ของเวสเลยนะครับก็คือแบบเขาอยากแบบเช็คจำนวนประชากรว่า
เฮ้ย
เพื่อนที่เขามาเบิ้งไลฟ์บันไดนะสูงสุดนะครับ
มันมีของของแนนอันนี้อันนี้ของเธอนะของเธอก่อนแล้วทีนี้แนนก็อยากไปรู้ของแนนเหมือนกันว่าของแนนยังไม่เคยไลฟ์ไอ้นี่นะเฟซบุ๊กนะ
เราปกติเรา อืม ของแต่ อ่าอ่าไลฟ์แต่เป็นในเพจใช่ไหมตอนนั้นเราเพจเท่าไหร่หกพันป่ะ
สักทีเลยยังไม่เคยใช่ เพจเพจเพจหกพันนี่ก็คือสูงสุดของแนนแล้วหกพัน
อ่า
หกพันนี่สูงสุดนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่โยนะครับเดี๋ยวตามมาดูย้อนหลังนะครับ สวัสดีค่ะพี่สาย
สวัสดีค่ะ
น่ารักทั้งคู่เลยไม่ทั้งคู่ได้ไหมครับขอคนเดียวได้ไหม
ใช่ค่ะแนนคนเดียวก็พอแล้ว เห็นไหมขนาดถ้าหัวเราะยังน่ารักเลยคนอะไรอ๋อ
ทำไมน้องงอแงพี่พี่ติ๊กว่าทำไมงอแง
นั่นบอกสื่อซะอันเฮ็ดหยังว่าได้ดังใจจักอย่างบอกสื่อซะตั้งแต่ตูดเก้าอี้แล้วคิดเองได้เอาอัน ตูดอันโซฟาอันเป็นสามเหลี่ยมมามันสินั่งจังใด แล้วแบบ
ลงไหม
บ่คิดอีหยังนะแม่เข้าใจเข้าใจนั่นบ่เออตูดมาแบบนั่นนั่งอยู่เด้เข้าใจบ่นั่นนั่งนั่นไปนั่งผู้เดียวล่ะมันเป็นอ่าโซฟาเป็นสามเหลี่ยมเสร็จทุกคนเข้าใจบ่นั่นก็เลยว่านั่งตรงกลางตรงนี้บ่แล้วมาตูดโซฟานั่นไปเนี่ยแม่นั่นก็สิมาตูดโซฟานี่ยังมันนั่งในผู้เดียวคือประตูอันที่ว่าอีอยู่ข้างนึงอ่ะที่มันเป็นโซฟาที่มันนั่งในสองคนน่ะนะเป็นอย่างคือบอเอามานั่งนั่นก็เลยงงไงบัดทีนี้ก็เลยแบบโอ้ยเราเป็นอย่างคือมาตูดของแน่นั่นนั่งอยู่ดีนั่น
โอ้ยสมอง
กลัวมันไม่ได้แบบมันมันเมื่อยหน่อยถ้ามันหิวน้ำนะมันเพิ่งกลับมาถึงมันบอกเพราะมันกลับมาถึงปุ๊บ แล้วเธอกะ
ก็ไปเอาน้ำมาให้บ่
ก็ไปเอาน้ำมาให้อยู่แล้วที่นี่
ก็จมดีเลย
กินน้ำก่อนพักยก พักยกพักยก
เฮ้ย
ชกได้ อ๋อคือมาตั้งการด
เอากาดจะตกกาดจะตก เฮียหล่อพี่สายแนนก็สวย
ผู้ใดว่าเฮียรออ้า ดูดีๆลูกดูดีๆ รอระยะสุดท้ายประคองเอาไว้ให้ดีหน่อย <laughs> อย่าได้ปล่อยความหล่อให้เลื่อนหลัง
ไม่หล่อหรอก แต่อร่อย
เย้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 ลูกหลังไงนะ อือจะเอา ฮ่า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  โอ้ยเบาดูแถมนั่นเบาดูตรงไหนวะ
กอดกันซะให้เรียวสัน
นั่นเบาดูซะ
มันแบบ
ตบเลย กอดปุ๊บตบปั๊บ
เขาสิตบ ตบปั๊บจูบปุ๊บนี่แหละ
โอ้ย จูบปุ๊บต่อยปั๊บ ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ห้าพันหกอ่า ทำไมพ่อบ้าน นี้หล่อจังเลย บ้านเต้าสวนและสวัสดีด้วยนะครับผมสวัสดีทุกบ้านนะครับทุกบ้านทุกหลังนะครับทุกหลังคาเรือนเลยนะฮะ
สวัสดีนะคะแฟนคลับสายแนนด้วย
ครับ เรื่องวัตถุแล้ว
ไม่ไม่ไม่ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะสวัสดีแฟนคลับของน้องเบสด้วยนะคะ
ครับผม
เผื่อมีแฟนคลับของพี่สายแนนก็สวัสดีด้วยนะคะ
ก็ได้กันนั่นแหละก็ได้กันนั่นแหละด้วยกัน
อัน
เฮียหล่อในใจสายแนนตลอด
มองเห็นมองไม่เห็นเลยวะ
ตาเดียวเห็นแล้ว
ก็รู้อยู่ว่ามีตาเนี่ย
อ้นอัว <laughs> โอ้ได้อ้นอัว เสียงเพลงจังเลยโอ้
โอ้ยนั่นลืมเอาออก วายุรถจก
สวัสดีพี่บิมครับสวัสดีครับสวัสดีพี่บิมครับผม พี่บิมตาโตนะครับ สวัสดี คุณออยด้วยนะครับน้องออย
ถ้าใจว่าฉันเลี้ยวไปเห็นยังเลย
ก็เลี้ยวไปเห็นแต่ก็ทำทาบอกไปซื่อๆ
โอ้ย โอ้ยมันกำลังดีใจมันกำลังยิ้มปูยิ้มปุ๋ยเลยพูดถึงเงินซื้อกันเลย
น่ารักทั้งคู่เลยขอบคุณครับ
ทุกคนไม่หายไปไหนเลยเหรอ มันห้าจุดห้าตั้งนานแล้วทุกคนอ๋อเอาสีแล้วโอเค
มันกระตุกเห็นไหม ใจเย็นด้วยครับเด้อเดี๋ยวก็ได้โทรศัพท์เดี๋ยวสิไปซื้อเครื่องใหม่แล้วล่ะเดือนหน้านี้
ซื้อให้ในโทรศัพท์พักเออ โทรศัพท์พัก เบิกแน่แต่บ้าล่ะยืมเงินแน่แต่บ้าล่ะ
จะเอาสักเท่าไรแล้วไอ้ชิง
โอ้ยฉันยืมไอ้สิงฉันก็ต้องใส่หนีไอ้สิงคือเก่าอะล่ะ ฉันยืมเธอแน่ว่าได้ติฉันยังผ่อนใจเลยอยู่ได้หันยืมเธอแต่กับไอ้สิงกับเก่งเก่งใจอยากอาย
เอา มันไม่ได้ยากปานนั้น อย่าลบไลน์นะครับผม คือไลฟ์เฟซมันจะดูย้อนหลังได้นะครับแต่ว่าเราไลฟ์ที่ช่องมันก็จะดูไม่ได้
ยังก่อน
TikTok
บอลอันสำเนียงแหละ
ว่าไดอะ
โอ้ย
<laughs> มันค้างอ่ะมันค้างมันกระตุกครับมันกระตุก มันค้างอีดีแล้ว
บ่ค้าง
อ่ะมันกระตุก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  คือมัน มันมันร้อนหรือเปล่าเดี๋ยวจับดูก่อน อ่าเครื่องร้อนใช่ เครื่องร้อนมันจะเป็น iPhone นะนะ
มันไม่น่ารักเลยอะ เป็นที่เธอหรือเปล่า เธอไม่น่ารักหรือเปล่า เฮ้ยฉันตาฉันสิรับมาตอนกำลังสิล่วง
จริงๆเราถ่ายคอนเสิร์ตเพิ่งเสร็จนะครับแล้วก็ขับรถจาก เวทีแล้วก็กลับมาออฟฟิศก็คือจริงๆอ่ะไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันมากประมาณเกือบอาทิตย์เนาะ เพราะว่า กลับผมไปคอนเสิร์ตกลับมาก็ต้องกลับมาซ้อมเลยนะครับกลับมาซ้อมเพลง ให้น้องๆนะครับเพื่อเตรียมแสดงคอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งที่สามนี่แหละ แล้วก็วันนี้ไปถ่ายทำเสร็จก็เลย เสร็จเร็วก็เลยกลับมาคุยกับ สายแนนคนสวยว่า จะไลฟ์สดกันไหมสักสามสิบนาทีสักหนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย
ฮะวางกันมาสามเดือนนี่คือปาดเป็นชั่วโมงหนึ่งบุญมาเนี่ย
นะครับ มันกระตุกหนักไหมถ้ากระตุกหนักผมจะไปไลฟ์ TikTok ก็เลยเออเอาไปไลฟ์จักหน่อยเนาะ เข้ามาไลฟ์สักหน่อยหนึ่งก็พอให้หายคิดถึงกันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์นานแล้วนะครับ
คิดฮอดกันบ่
อ๋อมันไม่ค้างแต่มันกระตุก
ขอเสียงคนรอหน่อยเด้อจ้า
เหนื่อยไหมก็ง่วงๆครับ
พี่ในไลฟ์สดเหรอคะ
ครับมานี่สิ
อีกนานปะคะ
มานี่
เดี๋ยวตามไปน้องปอจะกลับก่อนไหมล้างหน้า โอเคเดี๋ยวพี่ตามไปค่ะ
อยู่กันสองคนเหรอ
อืม
คะตอนนี้
ไปแล้ว
ฮะ
ไลฟ์แล้วเหรอก็ทำไมไม่เห็นคุยทำไมนั่งอยู่เฉย
คุยอยู่ไงก็
พี่คุยกับหนูอยู่ไงลูก
ผู้สร้างผู้สม
คู่สร้างคู่พัง
<laughs> ปอปอ
คะ
แต่ต่อหน้ากล้องก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้ารับหลังก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ
ไม่อีกแบบหนึ่งใช่ไหมน้องน้องก็คิดอย่างนั้นเพราะว่าน้องน้องอยู่น้องอยู่กับพี่แนนตลอดเวลาคือก็เป็น
ใช่ จะขี้ขี้อ่อนนะ
ปอ
อีกแบบหนึ่ง
ออกไป
เวลาเราน้องชวนบ้าน
ปอไปกินก๋วยเตี๋ยวไหมล่ะเราอ่ะ
ไม่เอาค่ะน้องนอนแล้วค่ะ
โอ้ย
น้องน้องลดหุ่นอยู่จะไปหาชวนน้องกินอะไรเลย
นั่นหิว
กระตุกอยู่นิดนึงอดอดทนหน่อยนะครับเดี๋ยว iPhone สิบสองมาก็จะ <laughs> ก็จะไม่กระตุกแล้วนะครับ เพราะว่าผม อดใจรอ iPhone สิบสอง อยู่
นั่นเขาอยากได้ไอโฟนสิบสองจังเลย
เบิกไหมล่ะ
เบิก
เบิกกับป๋าเปล่า
ปลาได้อีกเนาะ
ป๋า
ปลาหำ
ไม่ใช่ ป๋าเนี่ย
เอาพ่อตาที่ซื้อหำนั่นแล้วเป็นป๋าแล้วซื้อหำเด้
เอดีโอใช่ไหมเอดีโอ เจอกันวันที่สิบเอ็ดเฟนเฟสได้ไปเหรอ เขายังไม่ได้คิวเดือนหน้าเลย คู่สาคู่สมจริงๆพอจีรวัฒน์เงาว่าอะไรเรื่องเลย
บ่เล่นค่ะบ่หยอกกันซื่อ
เราแทนนะครับ
บ่หยอกมันสิมาเว้าทงเว้าแท้หยัง บ่มีทาง เป็นไปบ่ได้ เจ้าว่า
อ่ะแข็งอย่างนี้นะ
มันก็มากละ
<laughs> ก่อนหน่อย
ไม่ค่ะ
นี่เขาพิมพ์คอมเมนต์คอมเมนต์
ไม่ค่ะให้เลื่อนไปเลยเธอไม่ต้องอ่านสิ
<laughs>
โอ้ย
แต่แน่เดี๋ยวเพิ่งหลับ บ้านนี้มีแต่คนกินง่ายๆเนาะ หิวอีกแล้วแหละไปหาอะไรกินไหม
โอ้แล้วนั่นอยากกินก๋วยเตี๋ยวนั่นอยากนั่นอยากกินก๋วยเตี๋ยวนั่นอยากกินพริกเผ็ดๆเธอกินได้ไหมล่ะ
ไปกินไหมในหน้าไปซีใกล้ๆกินได้ก๋วยเตี๋ยว พี่ติ๊กอะไรเนี่ยพี่ติ๊กมาอ้อนพี่มาน้องแนนไอสิบสอง
ไม่เอา
เขาไม่เอาหรอกพี่ติ๊ก
ไม่ หยุดหยุดความคิดเอาไว้ตรงนี้พอก่อนได้ไหมนะใจเหนื่อยล้าโมเมน
อ่าต่อท่านสองเลย
ฮะ
<laughs>
ไม่พี่ติ๊กหยุดเลยหยุด stop stop stop
พี่ติ๊กบอกว่า มีคน จะซื้อไพ่อะไรนี่แหละตอนเราไปคอนเสิร์ตภาคเหนือ
แน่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  อะไรอีกไหม
แกบอกว่า ไม่บอกเป็นความลับนะ
พี่ติ๊กจะเซอร์ไพรส์อะไรนะ หืม หืม
น้องแบมอะไรน้องแบม เฮียไปส่งวุ้นอยู่ในค่าย โอ้ย เออ มาตัว <laughs> เฮียหล่อสายแนนน่ารัก ก่อนหน่อยค่ะอยากเห็น
กอดหน่อยได้ไหม
ด้วยคำว่าคิดถึ
ด้วยคำว่าคิดถึง
ง อยากฟังอีกสักครั้งหนึ่งให้ใจได้อุ่นไอ
ให้ใจ
อยู่ห่างขนาดนี้
มันห่างอยู่เลยเนี่ย
คิดถึงกันบ้างไหม
กอดบ่อย
กอดไม่บ่อยได้ไหม
ๆเพราะใจ
ถ้าใจเธอเหงา
เธอเหงาเหมือนกัน
เหมือนกัน บวกพี่ติ๊กเสยเอา
หืม บอกพี่ติ๊กอะไร
ไอโฟน สิบสองเจ้านะ
No
สบายดี เอฟ ซี ทางสปป.ลาวนำเด้อ โด ยัง สวัสดีห้าพันคนครับ ไม่ถึงหกพันเนาะของเขามันกระตุก ห้าพันห้า ห้าพันหกแล้วเออห้าพันเจ็ดเห็นอยู่
ไปเกี่ยวเขาปะ
เออติดดีๆหน่อยกระดุมมา เจอครับ ครับเดือน
เจอกันค่ะ
พฤศจิกา โอ้ยจะมัน
นั่งเครื่องหนึ่งอยู่
เอาอย่างนี้มานี่
ติงลิงติงติงลิงติงลิงติงลิงติง
สรุปแล้ว เอ
เหรอ ลิงต้องสั่งช่วยฉันขั้นจะมาไว้หรอเอามันมันโปไปขางหนึ่งเลย
ไปเลย เบิ้งดู
ฉันขั้นเว้ย
เบิ้ง นุ่งกัดครับ
แม่นมันกัดตั้งแต่อยู่คอนเสิร์ตแล้วนั่นมาเก๋ามันคือ จับไปซื้อจับซื้อ จับซื้อมาเก๋ามาเก๋าจับซื้อ อยากเห็นเฮียเบสถอดเสื้อถอดกางเกง
อะ
<laughs> ฉัน
ไม่มี
ฉันอ่านเอง <laughs> ฉันบอกเอง
อบคู่นี้สุดคืออย่าง <laughs> อบคืออย่างอบคืออย่าง
อ่ะ อบเครื่อง
ใจเย็นนะครับทุกคนใจเย็นค่อยๆพิมพ์นะครับ
อบ อบคู่นี้สุด
อ่า
นาสิห่อนมั้งอบอ้าว
สรุปสรุปใครจีบใครก่อนนี่ครับ
เสื้อเบสออกเป็นลิงอย่างนั้นบอกแค่นั้นแหละ
อ๋อคุณจีบผมไง
จะไม่เคยจีบคุณ
เคย
ไม่เคย คิดดีๆเราไม่เคยจีบกันหรอก
อ๋อไม่เคยจีบกันแต่รักกันเลยอะไรอย่างงี้เหรอ
ใช่ บาตีเธออย่าพูดให้มันเป็นประเด็นด้วยฉันเหนื่อยฉันขี้เกียจเคลียร์ อีหลีบอกซื้อซับส่วนมากเวลาเบสพูดอีหยังเด้อทุกคนที่เสือเบสได้กับบ่เข้าใจว่าเป็นหยังเวลานั้นพูดความจริงเป็นทุกคนคือบ่เสือแน่เป็นก็ไปเสือเบสแน่เป็นคนที่บอกความจริงเบสมัน
อ๋อก็ กับผมบอกความจริงไหม
มันโน่ไปเรื่อยเปื่อยเลยทุกคนทุกคนรู้บ่
กระตุกอืมกระตุกมากไหมครับ เปลี่ยนไปได้ TikTok ไหมนะ เดี๋ยวก็จะไปแล้วแหละไปนี่แหละ ชอช่างเสียพิมพ์ชอบคู่นี้สุดอ๋อ
อ๋ออบอบอบคู่นี้สุดคอยกับ
ค่อยๆพิมพ์เด้อครับเด้อ
คอยกับแป๊ไปแล้วว่าอบโอ้ต้องใส่อบอุ่นมาแล้ว
ขอบคุณ
อบอุ่นฟ้าเสียง
พรุ่งนี้ไม่ได้ร้องเพลงแล้วใช่ไหม หายเจ็บคอหรือยัง
เสียงนั้นแหบไม่เห็นหรอในหลบเสียงไม่ได้
อืม
ได้ยินป่ะ
ไม่ได้ยิน
เราก็ตั้งใจฟัง
บอยเขาเปิดมอเตอร์เบาๆไง มันจะกวน เข้าไหม มีพิรุธใช่
อ๋อ เธอไม่ได้ยินใช่ไหมนี่
ได้ยินเขาใส่เอียร์ตอนตอนร้องด้วยกัน
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ได้ร้องด้วยกัน
นายจะบอกผู้หนึ่งว่าอย่าสบไปจะคล้องเราเอง เบิดเลยจบละ จะปากจะปาก
อืมอืม
ปากได้แล้ว กระตุกข่าวสั
<laughs> อ่ากระตุกละ อ่าคนลดลง
มันกระตุกไงคนก็เลยลดลง
สมกันคัก
กระตุกมากค่ะกระตุกมากค่ะคุณเบสกระตุกมากค่ะ ติ๊กตอกหน่อยสักสองนาที
อ่ะโอเคเดี๋ยวไป TikTok นะครับเดี๋ยวให้มัน delay ก่อน
ห้า
ไป ติ๊ก
ติ๊กตอกนะ
ตอก
คะ
ห้าสี่สามสองหนึ่งคัดครับ
สามสอง